อ้าว สวัสดีครับ กลับมาอีกครั้งนะครับ กับร้านหทัยฟิชชิ่ง Sukhumvit 85 นะครับ ใครที่พลาดล็อตแรกไปนะครับ ตอนนี้ล็อตแรกหมดเกลี้ยงแล้วนะครับ วันนี้เรามาจัดล็อตสองนะครับ อย่าช้านะครับ อันนี้เป็นล็อตสุดท้ายนะครับ ใครที่จะไปรอในงานนะครับ ใครที่บอกว่าเฮ้ยพี่ตังยังไม่ออก แนะนำว่าให้มาจำไว้ก่อนเลยนะครับ เพราะว่าหมดรอบนี้หลังปีใหม่ยาวๆแน่นอนนะครับ กับเจ้า Ryoko Seal นะครับหนึ่งห้าศูนย์นะครับ กับตำนานตีสุดซอยนะครับ ตีทีเดียวหมดหลอดไปเลยนะครับ นี่ชุดแต่งแน่นๆครับอ่าตัวนี้เป็นเวอร์ชั่นใหม่นะครับ เป็นเวอร์ชั่นใหม่ล่าสุดนะครับของ Ryoko Seal นะครับ ก็จะมี spool ลึกกับ spool ตื้นแถมมาให้นะครับ มาพร้อมกับ knob แต่ง Kevlar นะครับ แล้วก็นี่ครับ knob แต่ง แล้วก็แขนตรงนี้จะเป็น Kevlar นะครับ ตีเรียวโกะมานะครับ ก็ซื้อเฉพาะชุดแขนนะครับ ก็อยู่ประมาณ พันสองร้อย ถึง พันสามร้อย นะครับ เรียกได้ว่าเกินคุ้มจริง ๆนะครับ มาพร้อมกับตัวครอบฝาหน่วงแต่งนะครับ ตรงนี้แต่งนะครับนะมีทั้ง spool ลึกแล้วก็ spool ตื้นมาให้นะครับ เรียกว่าครอบคลุมการใช้งานและข้อสำคัญน้ำหนักโคตรเบา น้ำหนักโคตรเบาครับ ใครที่มองหารอกเทพๆนะครับ ราคาไม่แรงนะครับ จัดตัวนี้ได้เลยนะครับ ตัวนี้มีกิ๊กเสียงเวลาปาลากด้วยนะครับ แต่เป็นเสียงเบาๆเดี๋ยวเปิดเปิดเปิดเบรกแป๊บหนึ่งนะครับอ่ะเดี๋ยว อี พี หน้าแล้วกัน อี พี หน้าผมจะสอนวิธีการเปลี่ยน spool ด้วยนะครับ แล้วก็จะให้ฟังกิ๊กเสียงนะครับ อี พี นี้เราก็มาดูความสวยความลื่นความเทพไปก่อนนะครับสำหรับเจ้า Ryoko Seal หนึ่งห้าศูนย์นะครับ ตัวนี้เป็นล็อตล่าสุดนะครับ ปี สองพันยี่สิบสอง นี่ตัวนี้ใส่ spool ตื้นให้แล้วนะครับ spool ตื้นไปซื้อแยกก็ลูกหนึ่งแปดเก้าร้อยนะครับ อันนี้ใส่ให้เรียบร้อย ข้อสำคัญเกียร์ตัวนี้โคตร smooth นะครับ เบรกเป็นคาร์บอนลูกปืน สิบบวกหนึ่งตลับสแตนเลสกันน้ำเค็มกันน้ำเค็มนะครับนะให้ดูความลื่นอ่าน้ำหนักตัวรอกแค่ หนึ่งร้อยแปดสิบสาม กรัมเท่านั้นนะครับ ข้อสำคัญพลังเบรกเขาให้มาถึง หก กิโลนะครับ เหลือเฟือแน่นอนครับ เบรก หก กิโลนะครับ ถ้าใส่ spool ลึกก็ใส่สัก พี สอง พี สาม เอาไว้เล่นไอโดได้เลยนะครับ ส่วนใครที่เป็นสายปลากระพงนะครับ สายกระพงสายช่อนตีเหยื่อยางหนอนเท็กซัสตี skipping แล้วก็ใส่เป็น spool ตื้นนะครับ ใส่ พี อี สัก ศูนย์จุดแปด หรือ พี อี หนึ่ง นะครับ ก็จะตีดีมากนะครับ แล้วข้อสำคัญน้ำหนักมันเบาครับ เบรก หก กิโล ความจริงได้เฉพาะชุดแต่งนะ แขนอย่างเดียวก็ตีไปสักพันสาม spool อีกลูกหนึ่งตีไปสักแปดร้อยก็ สองพัน แล้วนะครับนะแต่ว่าจัดให้ราคาโปรเหมือนเดิมครับ ราคาโปรเหมือนเดิมที่ สองพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับล็อตสุดท้ายนะครับ สองพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ทักมาที่ Facebook Fanpage HaThaiFishing Sukhumvit 85 ด่วนๆนะครับ ก่อนที่จะหมดนะครับผม โอเคครับ สวัสดีครับ